ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอันไกลโพ้นสาวน้อยจอมขี้เกียจกับพี่สาวจอมขยันอาศัยอยู่ด้วยกัน สาวน้อยจอมขี้เกียจไม่ชอบทำงานเท่าไหร่นักเธอคร้านที่จะเอาจานที่ทานเสร็จแล้วไปวางไว้ในห้องครัวด้วยซ้ำ ในทางกลับกันสาวน้อยจอมขยันก็ต้องหมั่นทำงานบ้านทุกอย่าง วันหนึ่งมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น
เออมีคนมาเคาะประตูน่ะพี่ ไปเปิดสิ น้ำยาทาเล็บฉันยังไม่แห้งเลยอ่ะ
สาวน้อยจอมขยันไปเปิดประตูเป็นคุณป้าชราของทั้งสองขณะที่สาวน้อยจอมขยันช่วยคุณป้าถือกระเป๋าและเชื้อเชิญให้คุณป้านั่งพักสาวน้อยจอมขี้เกียจก็ตะโกนว่า
อ้าวนั่งสิคะคุณป้า
ขณะที่คุณป้าเดินเข้ามา นางก็มองเห็นได้จากแต่ไกลว่าห้องของสาวน้อยจอมขยันสะอาดสะอ้านเรียบร้อยแต่พอมองไปทั้งห้องของสาวน้อยจอมขี้เกียจนางก็ต้องขมวดคิ้วแล้วพูดว่าทำไมถึงสกปรกอย่างนี้ล่ะ ทุกที่เลอะเทอะสกปรกไปหมดแล้วคุณป้าก็เพิ่งรู้ตัวว่าได้เหยียบไปโดนส้มเข้าให้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเท้าฉันสาวน้อยจอมขยันรีบช่วยเหลือคุณป้าทันทีส่วนสาวน้อยจอมขี้เกียจไม่ได้ใส่ใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำหลังจากนั้นสาวน้อยจอมขยันจึงเข้าครัวไปเตรียมพายแสนอร่อยให้คุณป้า หนูจะปล่อยให้คุณป้ากลับบ้านทั้งๆที่ท้องว่างได้ยังไง ถ้าหิวก็ทานระหว่างทางเลยนะคะ เธอพูดขึ้นสาวน้อยจอมขี้เกียจได้กลิ่นหอมหวานของพายจึงเดินตามมาสมทบ
เอาพายมาให้ฉันด้วยนะ
เธอพูดเชิงบ่นคุณป้าไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมไร้มารยาทของสาวน้อยจอมขี้เกียจเลย เธอหยิบหวีทองคำออกมาจากกระเป๋าและยื่นให้สาวน้อยจอมขยัน นี่เป็นของขวัญสำหรับการที่หนูทำตัวน่ารักมีมารยาทสาวน้อยหวีผมอย่างมีความสุขทันทีที่หวีสัมผัสกับผมของเธอเสื้อผ้าของเธอก็เปลี่ยนไปดูหรูหราขึ้นมากเส้นผมของเธอเปล่งประกายและมีเครื่องประดับทองคำมากมายปรากฏขึ้นบนตัวเธอเมื่อเห็นดังนั้นสาวน้อยจอมขี้เกียจก็อิจฉาพี่สาวเป็นอย่างมากเธอพูดขึ้นว่า
คุณป้าคะ ปกติพายของหนูอร่อยกว่านี้นะ รอสักครู่นะคะ หนูจะไปอบพายให้เดี๋ยวนี้เลย
เธอวิ่งเข้าครัวไปเธอไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าขวดน้ำตาลอยู่บนชั้นบนที่ต้องใช้แรงปีนขึ้นไปหยิบ เธอก็เลยใส่เกลือแทน แทนที่จะไปเด็ดแอปเปิลมาหั่นเป็นชิ้นๆเธอพูดว่า
เฮ้ยใครจะออกไปเอาล่ะเนี่ย
และใส่มะเขือเทศแทน เธอใส่พายเข้าไปในเตาอบและเผลออบพายนานเกินไปโดยไม่รู้ตัว
<laughs> เอ้ยท่าทางจะอบได้ที่พอดีเลย
เธอยื่นพายให้คุณป้าทั้งๆที่มันทั้งไหม้และมีรสชาติแย่มาก คุณป้าชิมพายนั้นและขอบคุณสาวน้อย จากนั้นก็หยิบหวีทองคำจากกระเป๋าให้เป็นของขวัญเช่นกัน แต่ทันทีที่สาวน้อยจอมขี้เกียจหวีผม เสื้อผ้าที่เธอใส่อยู่ก็เปลี่ยนไปดูน่าเกลียด ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง และทั้งตัวส่งกลิ่นเหม็น
อ๋อ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันไม่ได้ทองคำเลยล่ะ
คุณป้าจึงบอกสาวน้อยทั้งสองว่าทุกคนย่อมได้รับผลจากการกระทำของตนเอง จากนั้นนางก็เดินออกจากประตูและมุ่งหน้ากลับบ้านไป
Addis Ababa.